สู่ช่อง kaphrao VS roblox นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปเปิดถุง seed pack นะคะ อันนี้คือเราอยู่ในเซิร์ฟที่มีข้าวปุ้นกับแม่นะคะ ตอนนี้ข้าวปุ้นกับแม่ก็ได้กลายเป็นตัวเขียวเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ถุงแรก โอ้ย อ่ะ ชั้น ชั้นที่หนึ่งมันจะได้อะไรชั้นที่หนึ่งโอ้เกือบได้ของดี เดี๋ยวไปชั้นที่สอง
แม่อยู่ไหน
อ่ะทุกคน
แม่อยู่ไหนอ่ะ
เออ เออ ชั้นที่สอง
แม่
โอ้ อะไรอ่ะ thank you อ่ะ ชั้นที่สาม
แม่พาของ
โอ้ เออ ชั้นที่สี่เฮ้ยเฮ้ย เห็นแววได้ของหายาก โอ้ย ชั้น ชั้นที่สี่ ไปชั้นที่ห้าใหม่ โอ้ย ตก ตก แม่ก็ได้ของหายากอะเกือบได้ของหายากสุดแล้วอะมันผ่านพอไปแป๊บเดียวเองอะบ้า เออ แหลกแหลกคนเล่นเยอะ คนเล่นเยอะ อ่ะ ชั้นที่ห้า โอ้ย ชั้นที่หก ดูชั้นที่หก โอ้ย เหลือสิบเอ็ดซอง ชั้นที่เจ็ด โอ้โห ไม่ได้ของดี ได้ของดีแค่นี้หนึ่ง ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ เปิด เปิดไว้แหละ เฮ้ย เกือบ อ่ะ เดี๋ยวไปชั้นที่ โอ๊ย อันนี้ชั้นที่แปดเนาะ ชั้นที่แปด ชั้นที่แปด โอ้โห ชั้นที่แปด ชั้นที่เก้า แต่ชั้นที่สิบแล้วเนี่ย ชั้นที่สิบ ชั้นที่สิบเอ็ด โอ้โอ้ยโยโยยโอ้ยตก โอ้ย จะต้องปีให้ได้ ชั้นที่สิบสอง โอ้โห คลิปนี้เปิดรัวๆเลยเนาะ เอ้ย เอ้ยแหลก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 โอ้ย คนเล่นเยอะเกิน ชั้นที่สิบสาม โอ้ มีแววว่าจะได้ของหายาก ชั้นที่สิบสี่ โอ้ย mango mango teen mango teen โอ้ ร้าน ร้านค้ามาไปหนึ่ง ไปซื้อก่อน อ้าว ของหายากไม่ขาย เออ ชั้น ชั้น ชั้นบ้าน ชั้นบ้าน
กะเพราถึงถึงนี้ทำไงต่อ
ฮะ
ถึงชั้นนี้ทำไงต่อ
ไหนอะ ถึงแล้วก็ดูร้านของ ของ ของยักษ์ได้เลย เออ ชั้น ชั้นฟรีสไตล์ เออ ชั้นฟรีสไตล์ ชั้น
เอาซื้อยัง
ชั้นฟรีสไตล์ โอ้ย มันตรง เอ็ม ซี ชั้น เอ็ม ซี ทำไมได้ mangosteen เยอะจัง เกิดที่ อันนี้นะ grow room หนึ่งอัน ไม่ใช่ นี่อันนี้อะไรดันดิฟ เนี้ย หาง่ายสุด อันเนี้ย mangosteen seed เดี๋ยววันนี้ไปฉีด ฉีด ฉีดอะไรอะ ปุ่มมาซ่อมยักษ์ เยี่ย เดี๋ยวไปดูดิของที่เพื่อนให้กี่บาทจ๊ะ
กะเพราค่าซื้อชั้นนี้เสร็จแล้วไปไหนต่อ
ฮะ นะ
เราไปไหนต่อ
ไหน แม่อยู่ไหน ไหนจ๊ะ
แม่ซื้อไปแล้วซื้อซื้ออะไรไม่รู้อันหนึ่ง
ไปเปิดดิ
เปิดยังไงอะแม่เข้าไปได้ป่ะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
อ่ะไงเนาะแม่ขอบใช้นั่นนะ
อ่ะ กด กดเปิด ได้อะไร
หนึ่ง
โอ้ยแม่เล่นเกมกลับด้าน อุ้ยแม่เกือบได้ของหายาก มาทุกคนเราจะไปเติมบัวรดน้ำนะ เตรียมบัวรดน้ำนะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า ว่า อะไรนะ mushroom มัดโล mushroom อะไรหายากมันเป็นยังไง โอ้ยแลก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  advance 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 basic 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 ไม่เอา master master หายากเก็บไว้
อ้าว พอเราไปไม่เห็นมีอะไรเลยแค่นี้เหรอ
เอา water wing water wing สลิงซิงซิงจะดองดองแดง หนึ่งร้อยครั้ง water wing
แล้วไปปลูก แล้วไปปลูกต้นไม้ต่อแล้วเรา
อืมเอาไปปลูกดิแม่
โอเค
ตรงไหนดี
ปลูกเลยของแม่ปลูกได้ด้วยเหรอ
ปลูกดิ
ไม่ได้อะไรมา
ไหนเนี่ย อ่า เนี่ย grow room basic sprinkler สอง
อันนี้คืออะไรอะเผา
advanced sprinkler สอง แล้วต่อด้วย grow room บวกกับถังน้ำหนึ่งร้อยรอบ โตยัง ยังไม่โต หนึ่งร้อยรอบ จะหมดแล้ว พอเปลือง เปลือง เปลืองเลยไปซื้อถังน้ำเพิ่ม เปลือง เปลืองจัด ดูดิของหายากขายไหม โอเคก็นึกว่าของหายากขาย โอ้ยเนาะ โอ้ยเสียดายถังน้ำ ทุกคนเรามีแครอทห้าร้อยเก้าสิบเก้าอันนะคะ แค่หนึ่งอันเราก็ เยอะแล้ว ไหนดูดิ มันก็ทีนอะไรอะ ความร้อนแล้วเปล่า ความร้อน อ๋อ เราอ่านเป็นรูม พอแล้วมั้ง เปลือง เปลืองเหลือเกิน อะไรอะ เอ้ย มันไปติดที่บอนบาซัม โอ้ my god แม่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 มาช่วยรดน้ำบ้านเราหน่อย ต้นหายากกำลังโต อู้หูสวยยัง ไปแล้ว ไป เอาต้นนี้ ต้นนี้มันจะใหญ่หรือเล็กเนี่ย มาปลูก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เออ เราอยากรู้ไง เราจะมาปลูกทุกคนทุกต้นนะคะ แมงโก้ทีตอนนี้คือรู้แล้วว่าเป็นยังไง
ไม่ได้ต้นเลยมาเรา
อืม เราไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยต้นนี้โตยัง ยังไม่โตเลย เฮ้ย เริ่มออกแล้ว
เราจะเอาอะไรอ่ะ
แม่อยากให้ shop restock เร็วๆอ่ะ เปลืองของ Water swing water Green Green bean
Bean. Bean. Or leaf. Bean.
Bean, olive, bean, olive.
นี่
แม่ได้อะไรก็ไม่รู้อะกะเพราต้นอะไรอะแม่รู้ป่ะ
Bean.
Bean. Or leaf.
มันกำลังจะอัปเดตภายในห้าชั่วโมง เฮ้ย แม่ super seed
กะเพราต้นแม่แม่ได้ต้นอะไรอะ
แม่แม่แม่ super seed มาขายในร้านเรา
มองไม่เห็นเออแล้วแม่กะเพราแล้วแม่ได้ต้นอะไรอะ
เออ แม่อ่านแม่ แม่อ่านแม่ได้ต้น mango tree หรือเปล่าหรือต้นอะไรอ่ะ ไม่รู้ลืม โอ้ยไม่ได้ไม่ใช่ดิกดผิดอัน อันนี้คือ คุณคือใคร ฉันคือ อีเดอร์เบน ฉันอยู่ที่นี่
กะเพราต้นนี้จะเป็นต้นยักษ์เหรอ
อะไรอ่ะ แปลไทยไม่เป็น ฮะ
อันนี้เป็นต้นยักษ์เหรอ
ไปดูบ้านแม่ดิ ไหนแม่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 ปีนต้นแก้วมังกรทำไม
เฮ้ยแม่ปลูกอยู่ต้นนึงโตอยู่
อันนี้กลายเป็นเล่น กลายเป็นเล่น Grow Garden แทนเปิดสุ่ม seed pack กันเนี่ย ไหนเนี่ยแม่แม่โกแท็บเล็ตพอแหลกมาก
เออแม่ก็แหละนี่ไงแม่ปลูกอยู่นี่ไงกะเพราต้นใหญ่มากอ่ะต้นอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยเห็นป่ะ
เอออะโวอะโวคาโด
ต้นใหญ่อะนะ
อะโวคาโด
ที่ที่ต้นใหญ่อยู่เนี่ยนะ
อันเนี้ยเหรอเนี่ยเหรอ
เฮ้ยอันใหญ่สุดเลยข้างใน
อันเนี้ยเหรอ อันเนี้ยเหรอ
ไม่รู้ว่านี่นี่อันนี้นี่อันใหญ่นี่
โอ้ไหนไหนไหน
นี่อันนี้นี่อันนี้นี่นี่ใหญ่นี่ต้นนี้นี่ต้นนี้
แก้วมังกร
ไม่ใช่
มะพร้าว
ใช่เหรอ
อ่านดิกดไปที่ต้นนั้นดิมันจะเขียนชื่อออกมาเลย shop shop restock ยัง
ไม่ได้มาจากไอ้เนี่ยไอ้ยักษ์เมื่อกี้นะ
อ๋อ ทุกคนเราเคยเจอเขาเอา Ender Strawberry มาขาย คือแบบเป็นผลไม้ที่หายากแล้วมันมาขายนะคะตอนนั้นเราไม่ได้อัดคลิปแต่เราแคปรูปเก็บไว้ โอ้โห บ้านปุ้น ใช่บ้านปุ้นไหมเนี่ย ไม่ใช่เอาบ้านเหมือนเขาปุ้นเลย ปุ้นดู YouTube อ๋อ อืม นี่ซื้อได้เก็บไว้เยอะๆเลย อุ้ยไม่ใช่ดี เราเลยเหมือนมาสเตอร์สปริงเกอร์ไม่ให้ไม่ใช่ รีซื้อดีไว้เยอะๆเลย โอ้โห เดี๋ยวตังค์ลด ที่ตอนแรกอะเรามีตังค์ห้าร้อยพันล้านนะ แต่ตอนนี้เราเอาไปซื้อถุง seed pack หมดแล้วไง น้องเราก็เลยมี น้องเราอะก็เลยมีสี่ร้อย เอ็ม เอ้ยสี่ร้อย บี เออ ฮะ มันเป็นต้นอย่างเงี้ยเหรอ ฮะฮะ Basic sprinkler ปักไปหนึ่ง ให้มันโตเร็วๆหน่อยดิ เก็บ ทุกคนอันนี้คือถ้าใครรู้ ไม่ใช่ดิ อันนี้นะ เฮ้ย อ่านใหม่เต็มเลย ทุกคนอันนี้คือถ้าใครรู้ว่ามันเปลี่ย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 น ตัวกั้นสวนได้ไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปถามคนที่เปลี่ยนตัวกั้นสวน มีไหมเนี่ย ไม่มีเลย โอ้โห อ้าว โอ้โห เราจะไปหาคนที่โชคดีที่สุดในโลก อิซาโฟลาฟิกะ ไม่ใช่ อุ้ยอันนี้ไม่น่าใช่คนที่โชคดีที่สุดในโลก โอ้โอ้ ดูต้นไม้เขาดิ แล้วก็พร้อมกับออบบี้ที่ยากที่สุดในโลก แล้วก็โดดตกลงมาขาหัก เฮ้ยนั่นต้นอะไรอ่ะ อ๋อ แกร็บ แกร็บต้นองุ่นสูงขนาดนั้นเลยเหรอ เราอยากให้ป้าบ้านเราเป็นป่าดงดิบ มันตรงจังหวะมาก เห็นไหมเนี่ยทุกคนมันตรงจังหวะกับเมื่อกี้มาก บีนโฮริตอนอัปเดตคือแอดมินจะแจกของ ด้วยนะคะ แอดมินบอกว่าถ้าใครที่แต่งเป็นตัวเขียวตัวเนี้ย จะได้ของของของจากแอดมินเป็นของลับมั้ง กินช็อกโกแลตดิ กลิ่นเค็มมาก ว้าว กินน้ำแข็ง โอเค ฟันไม่หักเหรอ คุณพี่กินน้ำแข็งขนาดนี้ฟันไม่หักเหรอคะ นี่นะ เราจะเก็บ beanstalk ให้หมดเลย เรายังเลเวลศูนย์อยู่เลย ความจริงเราจะทำให้ต้นถั่วไปไป โตได้แล้วนะ แต่เพื่อนมันแย่งไง ชมโวชงยอชอ เออ อ่ะฮะ แม่เฉยเลยอ่ะ การ์เด้นเลเวลศูนย์
กินน้ำแข็ง
ฮะ ดูหน้าเรากับหน้า ดูหน้าเรากับ หน้าอดีตกับหน้าปัจจุบัน Oh my god
ไอ้ต้นอะไรเนี่ยไม่เห็น
แม่แม่แม่มีมะม่วงทองด้วย
เหรอ แม่ปลูกอยู่ต้นมันโต
ไอ้ไอ้ต้นเนี้ยยังอยู่เหรอ
ฮะ
อยากได้กบแม่อะ โอ้ยสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหก ไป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 เอาพีเพอร์มาเยอะๆเลย เพราะพีเพอร์มันก็เป็นผลไม้ใช่ไหม
ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย
เก็บทุกต้นเก็บทุกต้น
ต้นแก้วมังกร
ได้ได้
ได้ค่ะแม่ ได้ได้ได้
โอ้ เอาเก็บต้นไรอ่ะ
ขอไปออกจากเกมก่อนนะ
แม่กระเพอเก็บต้น นี้
ฮะ อ๋อ เอาไปขายดิ ขายเลยแลกเป็นเงินเลยเผา เงินไม่เสียดายปลูกใหม่ อุ้ยโอ้โหขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อุ้ยเขาล็อกเก็บไว้เลยเสียดาย
ทำไมอ่ะ
เสียดาย
เอาไปขายดิ
Master Sprinkler อยู่ไหน เอ้ย Master Sprinkler หกอันเหรอ ใครเล่นให้เราเนี่ย
ออกนะเดี๋ยวเครื่องร้อน
ออกเลย
แม่ชาร์จแบตก่อน
มา
โอ้นเป็นไรลูก
ออกออกออก
เดี๋ยวเครื่องร้อนแล้วเครื่องร้อน
นี่นะ แล้ว เราจะทำผลใหญ่ เราจะต้องออกสิบนาที แม่สิบนาที
ทำไมอ่ะ
ออกเกมสิบนาทีทำผลใหญ่ ไม่เอาดีกว่าเข้าเลย
หัวใหญ่เลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เสียดายอ่ะทุกคน นี่เราจะอยู่หน้าจอนี้ โอ้ย ปีจะบือโอ้โห ในนี้เรามีตังเกือบน้อยสุด แต่ไม่น้อยสุด โอ้โห แต่ละคนคือเงินเยอะๆทั้งนั้นเลยเรา เรา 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 คลิก away to pay ไม่มีหน้าจอขาวเหรอ เอ้ย มาเตอร์ มาเตอร์ ทำการด้วย มาเตอร์ อ๋อ รับทองใช้คืออะไร ทำไมมันไม่เป็นผลใหญ่อ่ะ เอออวดเพื่อนดีกว่า นี่เธอ โอ้ยมีกลิ่นตดด้วย อืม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  โหแหลกอะเหมือนเหมือนเหมือน เหมือน Burning Bot มันเต้นบีบอยอะ
คนเล่นเยอะมาก
อุ้ยคนตามเรามาทำไม
อ๋อเขาพูดพอลูกไว้
เนี่ยทุกคนเราจะเอาโอ๊ยเอ้ยสะดุด ตระกูลเบอร์รี่ ขายทุกอย่าง ขายทุกอย่างที่ไม่ใช่ อ๋อยังอยู่ยังอยู่ อ่าพเชื่อพเชื่อ เสียดาย How many did what คิสซี่เบร้อยล้านเอง ยังราคาไม่แพงเลยจะออกเกมจนกว่ามันจะออกผลใหญ่ ออกเกมไปสักพักนะ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ เวลามาละปั๊บปั๊บอีสานจะเบอร์เรเฮ้ย ทำไมกดไม่ได้ แหลก อืมไม่ยอมกดไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอม อี รูซากีเดีย อีซาตันเออไป เนี่ย อีตาเร มาแล้วนี่นะคะ เอ เอฟ เค ไม่ใช่ไม่ เอ เอฟ เค หรอก เราจะทำเราจะทำอย่างเงี้ยจนกว่าเราจะได้ผลใหญ่ ดูชาจินเดียนดีซีดี เฮ้ย เราตังน้อยสุดเลย Oh my god อันนี้สวนใครทำไม Amazing Thailand อย่างเงี้ยนะ Click away to play เสียงอะไรอ่ะ ติงดิกดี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  อ้าวว่ามันหน้าจอสีขาวอ่ะ แกล้งคนในเซิร์ฟดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เผื่อเขาอาจจะทำคลิปอยู่ก็ได้ นี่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 นะพื้นหลังสวยมาก เอ้ย ตาลายหมด เฮ้ย เขาเป็นคนที่มีตังค์เยอะมากเลย อ๋อ เข้ามาใน เข้ามาที่ประตู ผลใหญ่ ได้ไหม ขอผลใหญ่หน่อยนะ อันนั้นโหลดช้า อ้าว พูดปุ๊บโหลดเร็วเลย Oh no Oh no สักพัก รอห้านาที อ้าวหลอกก่อนร้อย ร้านค้าลับยังอยู่อ่ะ ร้านค้าลับยังไม่ไปไหนเลยอ่ะทุกคน เจอจอยไอ คลิกเลยเหรอ อยู่นิ่งๆก่อน อยู่นิ่งๆก่อน จะเกิดอะไรขึ้นไหม ตัวอะไรเดินดังจัง อ่าเออเออเออ ไม่ อาร์ อาร์ อี อี เอ็ม อี เอ็ม ชื่อแปลกจังเพื่อนเรา ทำไมหน้าจอไม่ขึ้นวิ่งอย่างเงี้ย
เอาปุ้นนอนลูกมาปุ้นมา
อ้ว
ปุ้น
หนึ่งในผลไม้อันใหญ่ เออ เก็บมันไว้ ไม่ออกโบนบอสซัมยักษ์เลยเหรอ โอ้โห มันไม่ออกโบนบอสซัมยักษ์เลยเนาะ